แว่น Ophtus แว่นกรองแสงสีฟ้า ช่วยปกป้องสายตาจากการใช้มือถือคอมพิวเตอร์หรือทีวี ตัวแว่นมีความเบาทนทานไม่งอไม่หักใส่สบาย ใครสนใจสามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ Ophtus เลยนะครับ ถ้าใช้ Code SUNFESOVERLOAD จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วย พวกเรากบ
หลาม
วันนี้พวกเราจะลองมาเป็นช่างพ่นสี1วันกันนะทุกคน เย
เย้
ยูยู
โย
มาดูซิว่ามันต้องทำยังไงบ้างทุกคนช่างพ่นสีนะฮะขั้นแรกก็คือมาหยิบตรงนี้ใช่ไหมดูสีใช่ไหมโอเค ดูแล้วทุกคน ขั้นตอนต่อไปทุกคนก็คือเราจะต้องมาพ่นสีแสนนี้นะฮะโอเคลองพ่นดู ว้าว
ไหนโอ้โหย
โอเคพ่นแบบนี้ไปเรื่อยๆนะผมเป็นการซ้อมก่อนนะฮะ
พ่นแบบชาวร็อกเอ้ยโอ้
<laughs> ระวังเวียนหัวนะเหมือนแบบทำความสะอาดเป๊ะเลยนะฮะจริงที่แบบฉีดน้ำมาทุกคนเฮ้ยแล้วต้องฉีดนี้ด้วยอันต่อไปตรงนี้ก็จะมีหลายมุมเพิ่มขึ้นมาหน่อยทุกคนโอเคฉีดไปนะครับต้องเติมสีด้วยเติมสีบ่อยๆนะครับ
สีหมดง่ายเหลือเกินยกถังมาไว้ตรงนี้ได้ไหมเนี่ย
<laughs> โหนี่ซอกซอยมันเยอะมากตัวนี้ โอเค
โอ้ย
พ่นเสร็จแล้วทุกคนก็จะมีสิ่งของตัวนี้มาใหม่นะฮะ ก็คือเก้าอี้ เกมก็มีแค่นี้แหละ
<laughs>
<laughs> เอาล่ะทุกคนตอนนี้ผมได้พ่นสี 100% แล้วนะครับขั้นตอนต่อไปคือเราจะต้องมาตรงนี้คือจะเป็นรถทำงานของเรานะทุกคนโหดูสิมีหน้าผมสุดหล่อเท่ด้วยกด finish tutorial ไปกดไปเลย
เฮ้ยเจ้ากบนายอยากเปลี่ยนสีชุดเปล่า
ไม่อยากเปลี่ยนสีนี้มันสวยแล้ว
เฮ้ยอย่าเดี๋ยวฉันพ่นให้เออ
บอกว่าไม่อยากเปลี่ยนโอ้โหฟังภาษาคนรู้เรื่องไหมเนี่ย
เออ
<laughs> สิ่งที่มันเหมือนเกมทำความสะอาดอยู่อย่างหนึ่งทุกคนก็คือการแบบว่าแขนพลิกแบบนี้นะฮะดูสิ
โอ้โห
<laughs> เรามาทำการทำงานแรกกันเลยดีกว่าทุกคนเริ่มเลยนะฮะงานแรกคืองานนี้เลยทุกคนเป็นการฉีดรถ2คันนี้นะฮะโอเคมีสีให้เราเลือก2 สีก็คือเป็นสีเขียวกับสีแดงนะครับหน้าที่เราคือต้องดูสีตรงนี้มาแล้วก็มาพ่นใส่รถตรงนี้นะครับผมโอเคคันนี้สีเขียวก็พ่นไป
โอ้ย ฉันรู้สึกว่ามันง่ายกว่าการล้างอีกนะเนี่ยเจ้ากบ
แต่นี่แค่งานแรกไงงานต่อไปมันอาจจะแบบว่าพ่นสีเครื่องบินอะไรประมาณเนี้ย
โอ้ย
ลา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  ลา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 
โอ้โห เฮ้ยมันเพลินขนาดนั้นเลยเหรอเจ้ากบ
มันไม่ได้เพลินหรอกแต่มันไม่มีอะไรพูดดูสิทุกคนนี่คือฝีมือของเรานะฮะพ่นสีแป๊บเดียวคือแบบรถดูสวยขึ้นมาเลยอ่ะเหมือนมือใหม่เลย โอเครู้สึกว่าคันเขียวผมจะฉีดหมดแล้วนะฮะสีสวยแล้วทุกคนต่อไปเหลือคันสีแดงตรงนี้เลยนะครับผมเก่าเหลือเกินเราจะทำให้เหมือนใหม่เอ้ยนี่มันเหมือนสีส้มเลยนี่หว่านะปึ๊บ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  ตรงนี้ โอเคเป็นช่างพ่นสีก็เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหเจ้ากบฉันอยากรวยทางลัดอะขโมยรถไปขายดีไหม
เฮ้ยแป๊บนึงทุกคนรู้สึกว่าผมสามารถซื้อของได้แล้วนะฮะตอนนี้ซื้ออะไรได้ซื้อปืนได้แล้วราคา400 บาทโอเคซื้อเลยทุกคนว้าวนี่คือปืนใหม่ใช่ไหมว้าวปืนสีแดงทุกคนโคตรเท่
เฮ้ย อย่างเท่เลยเจ้ากบอย่างกับโทรโข่ง
โอ้โทรคง ความแรงมันดูแรงขึ้นทุกคนปืนนี้เยี่ยม รู้สึกว่าตอนนี้เปอร์เซ็นต์คือมี 95% แล้วก็ดูหมดจดแล้วนี่ทำไมยังเหลืออีก 5% เอาเดี๋ยวขอลองฉีดไปมั่วๆกัน
เฮ้ยเจ้ากบฉันสังเกตเห็นเว้ย
เอ้ยโอเคได้แล้ว
อันที่เราลืมระบายมันจะเป็นเหมือนตารางหมากรุกอะเจ้ากบ
อ๋อเออใช่มันขึ้นมาอยู่โอเค ประมาณนี้เอ้ย 100% แล้วทุกคนเรียบร้อยผ่านแล้ว
โอ้โห เฮ้ยร้อยแล้วเหมือนกันเจ้ากบ
มากลับบ้านดีกว่าทุกคน
เฮ้ยกลับบ้าน
ฉันได้มา2ดาวฉลามได้กี่ดาว
ฉันก็ได้2 ดาวเหมือนกันเจ้ากบ <laughs>
โอ้ย มีเงินอยู่273 บาทเองแหละโอ้โหโคตรน้อย และด่าน2ก็เปิดมาแล้วนะครับว้าว
นี่เราต้องมาทาสีกลางป่าเลยเหรอเนี่ย
เออใช่ ยุงจะกัดไหมเนี่ย นี่คันนี้คันมาเริ่มเลยทุกคนสีเทาเป็นรถบ้านเฮ้ยแล้วมีคนอยู่ด้านในด้วยนะเนี่ย
ใช่
เขาทำหน้าเศร้าหมองโอ้ยมีเรื่องเครียดอะไรล่ะครับ
เฮ้ยยิงใส่หน้าเขาเลยเจ้ากบ <laughs>
<laughs> ฉีดไปพ่นสีให้เหมือนใหม่ โอเค แต่คันมันใหญ่มากเลยนะเมื่อไหร่จะเสร็จวะเนี่ย
น่าจะใช้เวลานานมากเลยนะเจ้ากบ
ใช่
เฮ้ยเจ้ากบ
อะไร
ฉันมีตังค์700แล้วเว้ย
เออดีใจด้วย
ซื้อนี่เลยถังน้ำมันเฮ้ย
ว้าว จะว่าไปเล่นไปเรื่อยๆก็เบื่อเหมือนกันนะเนี่ย
นายควรจะบอกว่ามันเพลินสิเจ้ากบ
คือมันไม่รู้ว่าจะพูดอะไรเว้ยแล้วมันก็มีอยู่แค่ในพ่นสีพ่นสีพ่นสีเนี่ยมันไม่มีอะไรทำอย่างอื่นเลยแหละ
พ่นสีกันเองไหมเออนี่เออ
โอ้โหอ่ะพ่น มาช่วยไหมเนี่ยฮะทุกคนอย่าเพิ่งเบื่อนะฮะ
เฮ้ย
ผมรู้ว่าเกมมันเพลินเกินไปพ่นสีไปเลยทุกคน
<laughs>
เอ๊ะ แต่ข้อเสียคือมันไม่สามารถซูมได้นะเนี่ยนี่คือซูมสุดแล้วทุกคนมันจะเห็นแค่หัวเรานะฮะโอ้โหเสียดาย
ใช่ มันไม่สามารถเป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งได้แล้วเนาะ
แล้วก็ขึ้นหลังคารถมาเลย <laughs> คือไปฉีดด้านบน
<laughs>
<laughs> ไม่รู้ว่าพ่นไปพ่นมาจะโดนงูกัดหรือเปล่าเนี่ย
ช่วย
แล้วก็ตรงซอกนี้นิดนึงทุกคน โอเคต่อไปคันนี้ทุกคนคันนี้ผมเสร็จแล้วนะฮะคันตรงนี้คือมันเป็นสีส้ม ก็จะมาหาสีส้มตรงนี้เลยเอ้ยรู้สึกว่าจะมีของให้ซื้อมามีเงิน700ซื้อถังแน่นอนใช่ไหมเนี่ย โอเคซื้อถังแล้วทุกคนอันนี้700
โอ้ย
บาทว้าวดูสิโคตรดูดีทุกคนมี2ถังด้วยหวังว่ามันจะฉีดได้เยอะขึ้นนะฉีดไปนะ เรียบร้อยแต่อยากได้หัวฉีดมากเลยทุกคนหัวฉีดนี่มันคือราคามันแพงมากเลยนะครับราคาตั้ง 10,000 นะ
เจ้ากบระวังหลับในนะเจ้ากบ
ตอนนี้เริ่มง่วงแล้วเนี่ยตาปลือแล้ว
โอ้ย
โอเคครับตอนนี้คือรถน่าจะเสร็จแล้วสวยเอาไปเลย10 คะแนนแล้วก็เหลือเก้าอี้สีน้ำตาลได้เลยเก้าอี้มีทั้งหมด2ตัวเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ฉีดไป โอ้สวยขึ้นเยอะ โอ้แต่ซอกมันเยอะมากทุกคน นี่ต้องฉีดตรงนี้ด้วยนะฮะซอกเล็กซอกน้อย เต็มเลย ฝั่งนี้อีก ไม่มีแล้วใช่ไหม อ๋อมีอยู่โอ้โหตรงนี้ โอเคน่าจะไม่มีแล้วมั้ง ก็มาฉีดนี้เลยทุกคนอันต่อไปนะครับ ฉีดไป ด้านล่างนี้ทุกคนเกมนี้เป็นเกมทำสมาธินะครับ
ฉีดปุ๊บมีสมาธิเลย
มีสมาธิผสมกับความง่วง เอ้ยอย่าเพิ่งหลับเอ้ย 99% แล้วยูฮูจะได้กลับบ้านแล้วโว้ยครบหรือยังตรงนี้อีก เอ้ย100แล้วเรียบร้อยทุกคนตอนนี้ครับ
รอจะกอดจะกบ
ฉันไปก่อนนะฉลามจะไปแล้วไปกิน KFC รอดีกว่า
เอ้ยอย่าไป
<laughs> อ่ะรอก็ได้รอก็ได้ดูเหมือนว่าฉันยังฉีดไม่ครบนะเนี่ยตรงนี้ยังมีอยู่เว้ยแต่มัน 100% แล้วมา
ฉันได้ 100% แล้วเจ้ากบ
โอเคฉลามไปกลับบ้านกันเถอะ
เฮ้ยกลับกันเลยไปกิน KFC กันดีกว่ายูฮู
เย่ขอ3ดาวได้ไหม2ดาวเองเหรอ
2 ดาวเหมือนกันเจ้ากบ
โอ้ย ฉันว่าบางทีมันจะต้องแบบเนียบสุดๆเลยนะถึงจะ3ดาวนะตอนนี้มีเงินอยู่900แล้วนะครับด่านต่อไปด่านที่3โอ้โหรถดับเพลิงรถคันเล็กนี่ก็ใช้เวลาไปเยอะแล้วนะนี่รถดับเพลิงเลยนะมีซอกซอยเยอะแน่นอนแถมคันใหญ่ด้วย
ขอเปลี่ยนงานได้ไหมครับ
มาทุกคนลองฉีดเลยนะฮะรถดับเพลิงคันนี้ว้าวสีแดงสดใสนะครับผม
โอ้โห
ฉลามนายเคยเจอผีในทะเลไหมถามหน่อย
โอ้ยฉันเคยเจอนะเจ้ากบ
มันมีด้วยเหรอผีในทะเลเนี่ย
ใช่ก็พวกผีพายไงเจ้ากบ
โอ้ผีพายแล้วใครนั่งอะ มุกอะไรวะเนี่ยแต่ฉันน่ะเคยเจอผีนะเว้ยผีแมลงนะมันอาฆาตฉัน
โอ้โห
คือตอนนั้นฉันไปกินพ่อมันไงแล้วมันก็ฆ่าตัวตายไปแล้วมันก็มาหลอกฉันทั้งคืนเลยอะ
เจ้า นายเป็นกบที่โหดร้ายมากเจ้ากบ
เอ้ยก็มันเป็นวัฏจักรของฉันนี่หว่าฉันก็ต้องกินแมลงสินายจะให้ฉันไปกินหมูหรือไงล่ะฮะ
นายต้องกินเจสิเจ้ากบ
<laughs> กินเจก่อนนายจะบอกให้คนอื่นกินเจนายก็เลิกกินปลากันดิ
ฉันไม่ได้กินปลาแล้วเดี๋ยวนี้ฉันกินแต่คน
โอ้ยหนักกว่าเดิมอีกแล้วนายเคยกินสัตว์แปลกๆไหม
สัตว์แปลกๆงั้นเหรอฉันเคยกินตั๊กแตนทอดอะเจ้ากบ
โอ้ยตั๊กแตนทอด
เป็นไงแปลกพอเปล่า
คือมันไม่ค่อยแปลกสำหรับฉันหรอกนะแต่ว่ามันแปลกสำหรับนายฉลามมากินด้วยเหรอเนี่ย
ใช่ตอนนั้นฉันซื้ออยู่ที่ร้านรถเข็นกลางทะเลนะ
โอ้ยฉันว่าน่าจะชื้นน่าดูนะแมลงทอดของนายเนี่ย มีของให้ซื้อแล้วทุกคนตอนนี้ โอเค ซื้อปืนแล้วทุกคน 1,500 นะฮะซื้อไปเรียบร้อยซื้อมาแล้วปืนสีเขียวมันสวยงามมันนี้นะทุกคนเอ้ยรู้สึกว่าดีขึ้นนะ เอ้ยฉีดได้เร็วขึ้นได้แรงขึ้นทุกคนเยี่ยม เอาล่ะต่อไปก็มาฉีดหลังรถตรงนี้เลยอ่ะหลังรถไม่มีล่ะต้องมาฉีดบนหลังคาทุกคนอันนี้ โอ้หลังคานี่ฉีดมันมากว้าว ส่วนคันนี้ทุกคนอยู่ด้านในนี้ก็ต้องมาฉีดด้วยนะครับนี่ไงเรื่อยๆเปื่อยๆนะทุกคนไม่มีอะไรจะพูดมาถามเกี่ยวกับเรื่องนายดีกว่าฉลาม
อยากถามอะไรถามมาได้เลยเจ้ากบ
ในใต้ทะเลเขามีตำรวจหรือเปล่า
มีดิตำรวจทะเลไง
โอ้ยตำรวจทะเลเลยแหละแล้วเขาไม่จับนายเหรอนายไปฆ่าคนอื่นนะ
โอ้ยมันเป็นเรื่องปกติเจ้ากบ
อ๋อแล้วเขาจะจับเรื่องอะไรบ้างอะตำรวจใต้ทะเล
เออก็จับเรื่องฉ้อโกงธุรกิจอะไรแบบนี้ล่ะนะ
ธุรกิจเลยแหละนายเคยโดนแบบคนล่าป่ะฉลามถามหน่อย
ฉันไม่เคยนะเจ้ากบฉันเคยแต่ล่าคนว่ะ
โอ้เฮ้ยให้แป๊บนึงนะ
มีอะไรเหรอเจ้ากบ
อ๋อตรงนี้คือนึกว่าจะมีอะไรให้ฉีดไม่มีทุกคนถังขยะฉีดได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ มีซื้อถังมา
เฮ้ยนายเก็บตังค์ถึง2,000แล้วเหรอเนี่ย
ใช่ 2,000 บาทซื้อไปเลยว้าวถัง3อันทุกคนเติมสีไปดีรออะไรเติมสีมาแล้วนะฮะรับรู้ได้ถึงความหนักขึ้นจึ๊บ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  จึ๊บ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  ตอนนี้พ่นเสร็จแล้วว่ะแต่ได้แค่ 92% เองมันจะต้องมีบางจุดที่ฉันไม่ได้ฉีดแน่นอน
ใต้ท้องรถหรือเปล่าเจ้ากบ
โอ้ยแล้วก็มีของส่วนตรงหน้ารถนี่ใช่ไหมโอเคฉีดไปเลยอ่ะคุณพี่ร้อนไหมฉีดหน่อยเฮ้ยมันเหลือตรงไหนวะเนี่ย 93% เองขึ้นหลังคารถดีกว่า
เฮ้ย100แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยว100แล้วล่ะ
ฉันเร็วกว่านายเจ้ากบเย
โอ้โหสุดยอดไปเลยนี่ไงหลังคารถจริงด้วย
้
ผมฉีดหลังคารถไม่ครบนะครับ โอเค 96% เขามีบอกแล้วทุกคนตรงนี้ ปึ๊บ โอ้ 99.2 ว่ะเยี่ยมมันเหลือตรงไหนอ๋อนี่ไงตรงนี้ 100% ฉลามเสร็จแล้วเย่ยูฮู
เย้
ว้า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 เป็นงานที่น่าเบื่อมากเลยช่างพ่นสีเนี่ย <laughs> ได้2ดาวแน่นอนนะ2ดาวไป2ดาวโอ้ยโอเคทุกคนมีงานที่สีทำอีกแล้ว มันยากแค่ไหนลองเข้าดูไหม
ฉันว่าก็ดีนะเจ้ากบ
เข้าไปดูซิมีสีให้เลือก2สีคือสีม่วงกับสีเหลืองนะครับโอ้โหมันดูยากมากเลยอะ
โอ้โหหลืบเยอะด้วยอะเนี่ย
ใช่คือมันมีหลืบเยอะมีซอกซอยเยอะขอตัวลาไปก่อนแล้วกันไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับผม
ส่วนใครที่สนใจปลูกต้นไม้ก็สามารถปลูกได้โดยการสมัครสมาชิกเลยนะครับเพียง35 บาทเท่านั้น
ไปแล้วทุกคนทำแค่วันเดียวพออาชีพนี้บ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย